วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10:06 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงไคโร สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงไคโร โดยมีนายธนวัฒน์สิริกุล เอกอัครราชทูตณกรุงไคโร นายอัสลาฟโซบี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเยาวชนและกีฬา ในฐานะผู้แทนรัฐบาลอียิปต์ นางสาวซันมาสนาตี เลขานุการเอก กรมพหุภาคีด้านเศรษฐกิจ กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประสานงานประจำพระองค์ เอกอัครราชทูตณกรุงโรม ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร รองอธิบดีกรมพิธีการทูต ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโร เฝ้ารับเสด็จ ก่อนประทับรถยนต์ที่นั่ง เสด็จไปยังโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร โรงแรมที่ประทับ สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา มีประชากรกว่า 114 ล้านคน อาศัยอยู่บนสองฝั่งแม่น้ำไนล์และคลองสุเอซ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในทะเลทรายซาฮารา ใช้ภาษาอาหรับเป็นภาษาทางการ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ด้านเศรษฐกิจและการค้า มีอุตสาหกรรมหลักคือ สิ่งทอ การแปรรูปอาหาร การท่องเที่ยว เคมีภัณฑ์ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และปิโตรเคมี ประเทศไทยกับสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2497 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์อย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ เมื่อวันที่ 12 ถึง 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2531 เวลา 10:48 น.เสด็จถึงโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร โดยมีนายจตุพรชัยอยู่สำแดงกิจ อัครราชทูตที่ปรึกษาพร้อมภริยา นายนิวัฒน์อภิชาติบุตร อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ ข้าราชการพร้อมคู่สมรส และเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงไคโรเฝ้ารับเสด็จ เวลา 17:18 น.เสด็จออกจากโรงแรมเซนต์รีจิสไคโร ไปยังพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ตามคำทูลเชิญของนายอับดุลฟัตตาอัสซิซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ โดยมีพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี มกุฎราชกุมาร พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้นำและผู้แทนจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมพิธี อาทิ ราชอาณาจักรสเปน ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ประเทศญี่ปุ่น และรัฐคูเวต ภายในพิธีเปิดมีการแสดงดนตรีโดยวงดนตรีและนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลก การแสดงแสงสีเสียง ถ่ายทอดเรื่องราว Oriental Belt และความเป็นมาของการออกแบบพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียน ซึ่งการออกแบบอาคารเป็นการผสานแนวคิดร่วมสมัยกับสัญลักษณ์ของอียิปต์โบราณ ใช้รูปทรงสามเหลี่ยมและแนวอาคารที่สอดคล้องกับพีระมิด เพื่อให้ผู้มาเยือนสัมผัสถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันอย่างกลมกลืน และสามารถมองออกไปเห็นมหาพีระมิดแห่งกิซาจากภายในอาคารอย่างงดงาม นอกจากนี้มีวิดีทัศน์คำกล่าวของผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก นายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายหัวใจและปอดชาวอียิปต์ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ รวมถึงการแสดงเรื่องการเดินทางแห่งสันติภาพ จากนั้นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์กล่าวเปิดพิพิธภัณฑ์แกรนด์อีจิปเชียนอย่างเป็นทางการ 92,000 ตารางเมตร ภายในแบ่งการจัดแสดงเป็น 12 ห้องหลักที่เล่าเรื่องราวของสังคม ความเชื่อ และกษัตริย์ในแต่ละยุคสมัย มีการจัดแสดงโบราณวัตถุมากกว่า 100,000 ชิ้น ซึ่งเป็นโบราณวัตถุในยุคสมัยอียิปต์โบราณจำนวนมากที่สุด โดยเฉพาะสมบัติล้ำค่าของกษัตริย์ตูตันคามุน ที่นำมาจัดแสดงอย่างครบถ้วนเป็นครั้งแรก นับแต่การค้นพบหลุมฝังพระศพเมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2465 รวมถึงรูปปั้นรามเสสที่2 เรือพระอาทิตย์ของกษัตริย์คูฟู รูปปั้นพระราชินีเนเฟอร์ติติ และโบราณวัตถุหายากต่างๆ นอกจากนิทรรศการถาวร ยังมีนิทรรศการชั่วคราว และศูนย์อนุรักษ์วัตถุโบราณขนาดใหญ่ ส่วนห้องโถงหลักมีรูปปั้นรามเสสที่2 เป็นจุดต้อนรับผู้เข้าชม และบันไดใหญ่ที่นำไปสู่ห้องจัดแสดงหลัก โดยพิธีเปิดจะช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยง ระหว่างประชาชนสู่ประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมระดับโลกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน